สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii book สมุดเรื่องเล่าภาพยนตร์โรงเล็กในจินตนาการของคุณ เก็บหินอิงสือมาได้แล้วชูคงและเสี่ยวเสียงจือจะทำยังไงต่อไปมาฟังกันต่อนะคะในเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา อี พี ที่สามสิบสาม บาดแผลบนหลังข้านั้น ทำให้ข้าไม่สามารถยืนหรือนั่งได้ ส่วนชูคงเองก็เหลือแขนที่ใช้ได้เพียงข้างเดียว ถ้าเขาประคองข้าก็ไม่สามารถถือหินอิงสือได้ ดังนั้นพวกเราจึงตัดสินใจพักผ่อนกันก่อนสักวันหนึ่ง จากนั้นค่อยออกเดินทางไปอุดรอยรั่ว ร่างกายของเทพเซียนนั้นแข็งแกร่งกว่าร่างของมนุษย์มากจริงๆ บาดแผลบนผิวหนังแม้จะยังไม่หายสนิทดีแต่ก็พอจะฝืนเดินทางได้ วันต่อมาข้ากับชูคงจึงเร่งรีบเดินทางไปยังเขาลู่หัว เขาแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ข้ากับชูคงได้มาเกิดเป็นเสือและหมูป่า สีหน้าของชูคงไม่สู้ดีนะ ทีแรกข้าเข้าใจว่าเขาไม่อยากจดจำในชาติที่ตัวเองเป็นหมูป่า แต่เมื่อมาถึงปากถ้ำข้าจึงรู้ว่าที่แท้ชูคงสีหน้าอึมครึมมาตลอดทางก็เพราะกลิ่นอายชั่วร้ายมันรั่วไหลออกมามากเกินกว่าที่พวกเราคาดเอาไว้นั่นเอง ปากถ้ำปกคลุมไปด้วยไอพิษ ต้นไม้ใบหญ้าพากันเหี่ยวเฉาแห้งตาย ชูคงให้ข้ารออยู่ข้างนอก เพราะแก่นวิญญาณข้าได้รับความเสียหาย เมื่อเขาเดินเข้าไปในถ้ำแล้วข้าก็ร่ายเวทชำระล้างอากาศรอบกายให้บริสุทธิ์ แล้วนั่งรอเขา แต่รออยู่พักใหญ่ ชูคงก็ยังไม่ออกมา สุดท้ายข้าจึงตะโกนเรียกเขา เสียงสะท้อนภายในถ้ำดังซ้ำไปซ้ำมา แต่กลับไม่มีเสียงตอบจากชูคง ข้าเงี่ยหูรอฟังอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคลางดังมาจากภายในถ้ำหัวใจข้ากระตุกวูบ ขณะจะวิ่งเข้าไปในถ้ำ จู่ๆแสงสีทองสายหนึ่งก็พุ่งผ่านหน้าข้าไป แล้วก็มีกลิ่นอายเย็นเยียบที่คุ้นเคยพุ่งเข้ามาประทะหน้า กระแทกเอาร่างข้ากระเด็นไปชนเข้ากับต้นไม้แห้ง บาดแผลบนหลังของข้าปริแตกทันใด ที่ทรวงอกข้ามีพลังเย็นเยียบขุมหนึ่งเวียนวนอยู่ทำให้ข้ากระอักเลือดออกมาคำลบใหญ่ เอ๊ะ มีเซียนน้อยอีกตนด้วยเหรอ เสียงชายแปลกหน้า ฟังดูเยือกเย็นแฝงความโหดเหี้ยม ข้าเงยหน้าขึ้น เห็นชายหนุ่มผมทองในชุดขาวลอยอยู่กลางอากาศ ผิวของเขาซีดจนโปร่งแสง ริมฝีปากกลับแดงฉาน รอบกายของเขา ปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายชั่วร้ายหนาแน่น เขารีบยืดคอมองไปข้างหลังอย่างร้อนใจ หวังว่าจูคงจะออกมาจากถ้ำแม้จะคลานออกมาก็ตาม อย่างน้อยก็ให้ข้าได้รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ <laughs> เจ้ารอเทพเซียนนั่นออกมาอย่างนั้นหรือ ชายผมทองหัวเราะ เช่นนั้น เจ้าก็ไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วล่ะ ข้าคิดจะพูดบางอย่าง แต่พออ้าปากก็อาเจียนเป็นเลือดออกมา เขาเลียริมฝีปากแล้วกล่าวด้วยเสียงโหดเหี้ยมว่า เพราะว่าเขา ถูกข้ากินไปเรียบร้อยแล้ว แต่วิญญาณของเขา กลับหนีรอดเงื้อมือของข้าไปได้ ดวงวิญญาณชูคงยังไม่แตกดับ อย่างนั้นเขาก็ยังกลับลงไปปรโลกได้ ก็แค่กลับชาติมาเกิดใหม่เท่านั้น เขาจะไม่เป็นอะไร เขาฟังและรู้สึกโล่งอก แต่ต่อให้เขาไปยังปรโลก เจ้า ก็อาจจะไม่ได้เจอกับเขาอีก ข้ายกมือกุมหน้าอก ไอเย็นนั้น ยังไม่จางหายไป ทันใดมือข้างหนึ่งก็คว้าคอข้ายกขึ้น เล็บแหลมคมของเขาเจาะเข้าที่คอของข้า เลือดอุ่นๆไหลออกมาเป็นทาง เพราะว่าเจ้า มิอาจลงไปเกิดใหม่ได้อีกแล้ว เขาหักคอข้าทันใด วิญญาณของข้าออกจากร่าง เมื่อข้าเห็นเส้นทางสู่สัมปรภพก็รีบหันหลังวิ่งทันใด มองอยู่ไกลๆ เห็นรางๆว่ามีคนกำลังรออยู่อีกฟาก แต่ทันใดนั้น ก็รู้สึกว่ามีพลังมหาศาลมาจับข้าเอาไว้ ข้าหันไปมองอย่างตื่นตระหนก ก็เห็นชายผมทองเหร่ตายิ้มให้ ปลายนิ้วของเขาเกี่ยวดวงวิญญาณของข้าเอาไว้เบาๆข้าพยายามดิ้นรนสุดชีวิต ปลายนิ้วของเขาแตะบนหน้าผากข้า ข้ารู้สึกร้อนวูบที่หน้าผาก เขารู้ว่าแก่นวิญญาณข้าอยู่ตรงไหน และกำลังจะกินมัน แต่ขณะจะยื่นเข้าปากเขาก็ร้องออกมาอย่างแปลกใจ เอ๋ นี่เจ้ามีกลิ่นอายมารของข้าได้อย่างไรกันนี่ เขาหมุนแก่นแท้วิญญาณของข้าในมือไปมา ราวกับกำลังคิดหนักว่าควรจะกินดีหรือไม่ ทันใดนั้น ก็มีเงาสีขาววูบขึ้น แก่นแท้วิญญาณข้าหายไปจากมือของเขา จากนั้นร่างข้าก็รู้สึกเบาวูบ นิ้วมือของชายที่จับข้าไว้ถูกตัดขาด ข้ารู้สึกถึงแรงบีบที่แขนแล้วเสียงของชูคงก็ดังแว่วเข้ามาในหูว่า หนี ข้าไม่สนใจอะไรแล้วทั้งนั้นก้มหน้าก้มตาวิ่งไปยังเส้นทางสู่สัมปรภพ ได้ยินเสียงต่อสู้ดังมาจากข้างหลังข้า ก่อนจะผ่านเขตแดนโลกมนุษย์สู่แดนปรโลก ข้าหันกลับไปเห็นชูคงในรูปของดวงวิญญาณ กดดันให้ชายผู้นั้น ถอยห่างออกไป จากนั้นเขาก็พุ่งวาบเข้ามาข้างกายข้า ข้าเหลียวมองเป็นครั้งสุดท้าย ชายผมทองคนนั้น ดูเหมือนไม่ได้ไล่ตามพวกเรามาอีก เขามองแผ่นหลังของชูคงอย่างครุ่นคิด พร้อมกับรอยยิ้มลึกล้ำอย่างยากที่จะคาดเดา พวกเราพักกันชั่วครู่ ก่อนจะตรงไปยังตำหนักของท่านพญายม ข้าถามชูคงว่าเขาไปเจออะไรข้างในถ้ำแล้วชายคนนั้นเป็นใคร ถึงมีกลิ่นอายมารร้ายกาจเพียงนั้น ชูคงบอกว่า ตอนเขากำลังจะเอาหินอิงสืออุดรอยรั่ว ชายคนนั้นก็โผล่มาจากรอยแยก หลังจากนั้นพวกเขาก็ต่อสู้กัน เขาเดาว่า คนผู้นั้นต้องเป็นเทพที่ทำความผิด และเคยถูกคุมขังอยู่ในนรกขุมที่สิบแปดเป็นแน่ แต่ตอนนี้เขาหลบหนีออกมา ดังนั้น หลังจากพวกเราไปรายงานต่อท่านพญายมว่าภารกิจอุดรอยรั่วของพวกเราสำเร็จแล้ว ค่อยให้เขาส่งคนมาจัดการ แต่เมื่อไปถึงก็เห็นท่านพญายมกำลังเขียนอะไรอยู่บนโต๊ะด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ส่วนตุลาการที่นั่งอยู่ข้างกายเขาก็ตรวจเอกสารอยู่ ชูคงรีบรายงานว่า ภารกิจของพวกเราเสร็จสิ้นแล้ว ต่อจากนั้นก็บอกเรื่องชายผมทองคนนั้นต่อ แต่ท่านพญายมชิงเอ่ยว่ารู้แล้ว คงเป็นเทพ จากนรกขุมที่สิบแปด หลบหนีไปยังโลกมนุษย์ ยามนี้ ข้ากำลังเขียนรายงานเพื่อจะนำไปแดนสวรรค์ ให้องค์เง็กเซียนส่งขุนพลสวรรค์ลงมาจับตัวเทพที่กระทำความผิด เช่นนั้นก็ถือว่าข้ารายงานเรื่องนี้แล้ว รอยรั่วก็อุดเรียบร้อยแล้ว ท่านกำลังจะไปสวรรค์ก็ช่วยพาข้ากับเด็กโง่นี่ขึ้นไปพร้อมกับท่านด้วยก็แล้วกัน ท่านพญายมมองหน้าพวกเราและเอ่ยขึ้นว่า ขออภัยด้วย ข้าเกรงว่าครั้งนี้คงยังพาพวกเจ้าไปด้วยไม่ได้ ท่านพญายมยังพูดไม่ทันจบ สีหน้าของชูคงก็แปลเปลี่ยน เขาคว้าตัวข้าแล้วก็พาเดินออกมาโดยพลัน เช่นนั้นพวกเราก็จะกลับไปกันเอง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนท่านเทพชูคง โธ่เอ้ย อย่าทำอย่างนี้ มีอะไรก็พูดจากันดีๆเถิด เสียงเรียกของท่านพญายมนั้นฟังดูช่างร้อนรน ข้าก็ไม่มีคนช่วยแล้วจริงๆ ข้าเองก็อับจนปัญญาเช่นกัน หากยังมีคนอื่นอีกก็คงไม่รบกวนท่านหรอก ชีวิตทุกคนอยู่ในกำมือท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นเซียนในหน้าที่ จะเห็นผู้คนล้มตายไม่ช่วยเหลือได้หรือ ชูคงหยุดเดินกระทันหัน ข้าจึงชนเข้ากับแผ่นหลังของเขา ข้ารีบหันไปบอกท่านพญายมว่า ที่พวกเรารีบนั้นจะรีบกลับไปแต่งงาน ไอ้ยา พวกเจ้าลงเอยกันจริงๆด้วย เช่นนั้นข้าก็ชนะเดิมพันบนสวรรค์น่ะสิ อย่าเพิ่งพูดเรื่องไร้สาระ ชูคงโมโห ข้าก็แค่ทำด้ายแดงยุ่งเหยิงไม่กี่เส้น จนต้องกลายเป็นตัวตลกให้พวกเจ้าชมตั้งนาน แถมยังถูกเรียกใช้ทำเรื่องต่างๆมากมาย ไหนบอกว่าอุดรอยรั่วเสร็จก็สามารถกลับสวรรค์ได้ ข้าจะไม่ยอมทำอะไรอื่นอีกทั้งนั้นแล้ว เรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับข้า ไม่เกี่ยวอะไรกับท่านจริงๆหรือ ท่านพญายมพูดเสียงหนัก ท่านรู้หรือไม่ ว่าเพราะเหตุใด ท่านที่เป็นเพียงเทพบริวารของท่านเทพดาวลูกไก่ กลับได้รับการเรียกขานอย่างยกย่อง จากบรรดาเซียนทั้งหลายว่าท่านเทพ ชูคงฟังแล้วขมวดคิ้ว เทพที่หลบหนีมาจากขุมนรกที่สิบแปดในครั้งนี้ ไม่ชื่อว่าจินเหลียน เขาเป็นศิษย์เอกของท่านมหาเทพหนันจีเทียนจุน เพราะว่าเขามีพรสวรรค์มาก ท่านมหาเทพจึงเอ็นดูยิ่งนัก หลังจากเขาแยกตัวออกมาตั้งสำนักของตัวเอง ก็ชอบไปโลกมนุษย์เพื่อสอบหาเด็กที่มีสติปัญญาปราดเปรื่อง เพื่อมาฝึกบำเพ็ญเพียร จนบรรลุเป็นเซียนขึ้นสู่สวรรค์ เหล่านักรบบนสวรรค์ ไม่ไม่น้อยที่มาจากสำนักของจินเหลียน ดังนั้น เขาจึงมีฐานะสูงส่ง ชูคง ท่านก็เป็นหนึ่งในเด็กที่เขาค้นพบ ดังนั้น เทพที่หลบหนีไปในยามนี้ ก็คืออดีตอาจารย์ของท่าน ข้าตะลึงงัน ชูคงเองก็เช่นกัน ข้าจำได้ว่าเคยมีอาจารย์ แค่รู้ว่าอาจารย์จู่ๆก็หายตัวไป ส่วนศิษย์พี่ศิษย์น้องก็แยกย้ายกระจัดกระจายกันไป เขาคนนี้ เหตุใดจึงถูกขังอยู่ในนรกขุมที่สิบแปดเล่า ยามนั้น ท่านเทพจินเหลียนกำลังฝึกวิชาเซียนแขนงหนึ่งอยู่ เมื่อถึงขั้นตอนสำคัญ จำเป็นต้องหลอมสร้างของวิเศษอย่างหนึ่งขึ้นมาเสริม เขาจึงให้น้องสาว นามว่าจินหลัว ลงไปเสาะหาที่โลกมนุษย์ แต่ว่านานวันเข้า จินหลัวไม่กลับมาเสียที ภายหลังท่านเทพ จึงเกิดธาตุไฟเข้าแทรก หลงเข้าสู่จิตมาร กระทำบาปกรรมมากมาย จึงเป็นเหตุให้ถูกคุมขังในนรก แต่ข้าฟังแล้วกลับรู้สึกแปลกยิ่งนัก เขาดูไม่เหมือนคนที่จะอดทนรออยู่แต่บนสวรรค์โดยปล่อยให้น้องสาวของตนเองหลอกได้ เรื่องนี้จะต้องมีเบื้องหลังอย่างแน่นอน ชูคงดึงข้าเดินจากไปอย่างไม่แยแส เรื่องมันผ่านมาเนิ่นนานแล้วเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย ท่านไปหาคนอื่นสิข้าไม่อยากยุ่งหรอก ถ้าเกี่ยวกับเสี่ยวเสียงจือ ท่านก็จะไม่ยุ่งด้วยหรือ ข้าดึงชูคงไว้แล้วหันไปถามท่านพญายมว่า เกี่ยวอะไรกับข้าด้วยต้องการชีวิตข้างั้นหรือ ครั้งก่อน เจ้ากับท่านเทพลงไปเกิดในร่างของท่านแม่ทัพกับองค์หญิงใช่หรือไม่ ในตอนนั้นเกิดความผิดพลาดเรื่องเวลา พวกเจ้าเกิดช้าไปหลายสิบปี นี่เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ข้าจึงตรวจสอบดู เสี่ยวเสียงจือ เจ้าเคยถูกกลิ่นอายมารของจินเหลียนโจมตีใช่หรือไม่ ข้าเกาหัว เมื่อนึกดูต้องเป็นตอนที่ข้าเกิดเป็นเสือแล้วเข้าไปในถ้ำนั้นแน่ๆชูคงถลึงตามองข้า เหตุใดเจ้าถึงไม่บอกข้า ก็ ก็ยามนั้นข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร ท่านพญายมพยักหน้า ไม่ผิดแน่ ต้องเป็นกลิ่นอายมารนั้นแฝงอยู่ในร่างของเสี่ยวเสียงจือ ทำให้พวกเจ้าลงไปเกิดใหม่ผิดเวลา ยามนี้ มันได้ซึมเข้าไปในแก่นแท้วิญญาณของเจ้าแล้ว จินเหลียนหลบหนีออกจากนรก เข้าสู่เส้นทางสายมารแล้ว หากปล่อยให้เขาฝึกบำเพ็ญจนมีฝีมือเลื่อนขั้นขึ้นไปอีก ไม่แน่ว่า ภายภาคหน้าเขาอาจใช้พลังมารนี้ กลับมาควบคุมเสี่ยวเสียงจือได้อีก ชูคงขมวดคิ้ว ข้าสู้เขาไม่ได้ท่านจะให้ข้าไปทำอะไรที่โลกมนุษย์ ข้าก็ไม่ได้ให้ท่านไปสู้กับอาจารย์ของท่าน แค่อยากให้พวกเจ้าไปขัดขวางการบำเพ็ญของเขาเท่านั้น ข้าจะขึ้นไปขอกำลังเสริมบนสวรรค์ ซึ่งต้องใช้เวลาสักหนึ่งปีหรือว่าครึ่งปีเป็นอย่างน้อย ดังนั้น ข้าหวังว่าพวกเจ้าสองคนจะไปถ่วงเวลาจินเหลียนเอาไว้ก่อน หลังจากที่ข้าได้กำลังเสริมมากำจัดจินเหลียนแล้ว เสี่ยวเสียงจือก็จะได้ปลอดภัย พวกเจ้าก็จะสามารถกลับไปสวรรค์ แต่งงานแล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ชูคงจ้องหน้าข้าอยู่พักหนึ่งมันชั่งใจ แล้วกัดฟันพูดว่า เรื่องแบบนี้ จะไม่มีครั้งหน้าอีกแน่นอน ทั้งคู่จะขัดขวางจินเหลียนได้หรือไม่ มาตามฟังกันต่อใน อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ชอบไม่ชอบเป็นอย่างไรแนะนำติชมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกๆความคิดเห็นคือกำลังใจที่จะเอาไปปรับปรุงในผลงานชิ้นต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ